สอนเทรดฉบับง่ายเอาไปทำกำไรได้จริง คลิปนี้เนี่ยผมทำไว้สำหรับคนที่ไม่อยากเทรดเก่งนะ แต่อยากได้กำไร คือถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียนเทรดให้เทรดเก่งๆ อยากจะ win rate เยอะๆ รอคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอน คลิปนี้เนี่ยขอเน้นที่คนที่อยากได้กำไรก่อน เพราะว่าผมจะสอนแบบเน้นเอาไปใช้ได้เลย ทฤษฎีไม่ต้องเยอะ เน้นสอนประสบการณ์ แล้วเอาไปเทรดได้เลย เป็นสิ่งที่เข้าใจยากสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเอามาสอนให้เรื่องยากๆเนี้ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ดูจบแล้วคุณเอาไปทำตาม แล้วก็ลองเทรดดูได้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดเทคนิคไหนก็ตาม เรียนจากผมในคลิปนี้ แล้วเอาไปเสริมในเทคนิคของคุณ ไม่ต้องเปลี่ยนเทคนิคนะ ผมสอนเทรด Binary Option มาแล้ว 7 ปี ผมมีประสบการณ์ในตลาดคู่เงินเนี่ยมาเกือบ 10 ปี ล้มลุกคลุกคลาน เจ๊งมาหลายรอบ ผมจะสอนให้คุณ คุณจะได้ไม่ต้องมาเจ๊งแบบผมโอเคนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม Number 9 Option ไว้ เทคนิคนี้คือ 1% ของคอร์สเรียนที่ผมสอน เดี๋ยวคุณเรียนจบแล้วคุณจะรู้ว่าแค่ 1% มันก็สามารถทำกำไรได้จริงๆแล้วครับ ในคอร์สสอนมีหลายๆคนที่สามารถเทรดได้กำไร ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนแบบจริงจังคุณสามารถเข้าไปเรียนได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเทรดแบบเล็กๆน้อยๆคุณสามารถเรียนจากคลิปนี้เลยครับ ผมมั่นใจเลยว่าแค่ 1% เนี่ยผมก็จะสอนให้คุณเทรดได้กำไรเหมือนกัน เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกโบรกคุณมีโบรกไหนคุณสามารถใช้ได้เลย ซึ่งผมก็แนะนำ3ตัวนี้ครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ IQ เพราะว่ามันดูกราฟง่ายเทรดง่าย แต่ถอนเงินนานที่สุดใน3โบรกที่ผมแนะนำ ส่วน Quotex เนี่ยก็ถอนเงินไวสุด เครื่องมือเยอะ แต่ว่ากราฟมี OTC เยอะเกินครับ มีกราฟจริงๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วน Olim เนี่ยคล้ายๆกับ Quotex เลย แต่มีกราฟจริงเยอะหน่อย แล้วก็ไม่มีการลดเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบโบรกไหนก็ไปสมัครเทรดโบรกนั้นได้เลย แต่ผมก็เทรดทุกโบรกครับเพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วก็มีโบรก Exnova นะครับที่เหมือนกับ IQ ทุกอย่าง ทุกๆโบรกที่ผมแนะนำคุณสามารถโหลดได้จากลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันสำหรับการเทรดนะ ผมจะสอนคุณลากเส้น trend line ก่อน อันนี้เป็นเทคนิคที่คุณสามารถเอาไปใช้กับเทคนิคเดิมของคุณได้นะครับ เพียงแต่คุณต้องเรียนตรงนี้ก่อน แล้วเอามันเนี่ยไปฝึกใช้ ผมมีให้ทั้งหมด 3 แบบนะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสุดๆ แต่แบบที่ 2 กับแบบที่ 3 เนี่ย อันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนรู้แล้วแต่ใช้ไม่เป็นดังนั้นเนี่ยดูให้ครบทุกแบบ เพราะมันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดครับ เราต้องก้าวขั้นที่ 1 ก่อน ไปขั้นที่ 2 แล้วไปขั้นที่ 3 สมมุติถ้าเกิดคุณเจอกราฟที่มันเป็นยอด 2 จุดแบบนี้ วิธีการในการเทรดของเราก็คือ เราจะเอาเส้นแนวโน้มมานะครับ เราจะเอาเส้นแนวโน้มมา แล้วลากเชื่อมจุด 2 จุดแบบนี้ อันนี้คือแบบแรกคือพอคุณเจอกราฟเสร็จปุ๊บ คุณเชื่อมจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 เสร็จแล้ว พอกราฟมันไปชนจุดที่ 3 คุณหาจังหวะกดลง คราวนี้ถ้าเกิดคุณเทรดด้วย indicator อยู่ไม่ว่าจะเป็น SMA5 หรือ indicator อื่นก็ตามนะ พอกราฟมันขึ้นมาชนจนถึงจุดนี้แล้ว ให้คุณรอจนกว่า indicator ของคุณมันจะบ่งบอกว่ากราฟลง แล้วคุณค่อยหาจังหวะกดลง การใช้เส้น trend line มาช่วยแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ มันจะเหมือนเพิ่มความแม่นยำสมมุติถ้าเราเป็นนักรบเนาะตอนแรกเราอาจจะมีปืนมีเกราะมีอะไรอย่างเงี้ยพอคุณเพิ่ม trend line ปุ๊บมันก็เหมือนกับคุณมีอาวุธเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งสำหรับการเทรดแบบกดลงเนี่ยเราก็จะลาก 2 อันเชื่อมจุดสูงแบบนี้ แล้วเราจะหาจังหวะในการกดลงตรงจุดที่ 3 ซึ่งจังหวะกดลงในจุดที่ 3 นี้ ถ้าคุณไม่ได้เทรดเทคนิคอื่นอยู่ คุณก็รอให้กราฟมันมาชน แล้วหาจังหวะกดลงได้เลย จังหวะกดลงมาจากไหน มาจากการที่คุณรอให้กราฟมันลงมานิดนึงก่อน แล้วค่อยกดลง อันนี้จังหวะที่ง่ายที่สุดที่สามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้าคุณเทรดในเทคนิคอื่น ๆอยู่ ให้คุณรอให้เทคนิคเดิมของคุณมันบอกว่ากราฟจะลง แล้วคุณก็ค่อยกดลงครับ มันจะเป็นการเสริมความแม่นให้กับเทคนิคเดิมของคุณ อันนี้คือแบบที่ 1 ต่อไปเรามาดูกันบ้างว่าถ้าเกิดเป็นการกดขึ้น ถ้าเป็นการกดขึ้นให้คุณลากเชื่อมจุดต่ำสุด 2 จุดครับ ยกตัวอย่างเชื่อมจุดต่ำสุด 2 จุด จุดนี้คือจุดที่ 1 จุดนี้คือจุดที่ 2 พอกราฟมันลงมาจนถึงจุดที่ 3 คุณรอให้มันเด้งกลับขึ้นไปแล้วค่อยหาจังหวะกดขึ้น แต่ถ้าคุณมีเทคนิคอยู่แล้ว ก็รอให้เทคนิคเดิมของคุณมันบอกว่ากราฟจะขึ้น คุณค่อยหาจังหวะกดขึ้น อันนี้คือแบบที่ 1 แบบนี้เรียกว่าการเทรดตาม trend line แบบปกติ ต่อไปอีกแบบหนึ่งที่ผมจะสอนคือการ pull back ครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็น IQ นะครับ พอดี Quotex ผมน่าจะอินเทอร์เน็ตที่บ้านช้านะครับ มันเข้าไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียของ Quotex ก็คือโบรกมันยังไม่ค่อยเสถียรเหมือน IQ เนาะ IQ มันจะมีแอป แล้วก็สามารถที่จะเปิดกราฟได้ง่ายนะครับ เรามาดูกันบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนในจังหวะที่เรียกว่าการ pull back ก่อน การ pull back คืออะไรจำสิ่งที่ผมสอนเมื่อกี้ได้ไหมครับ ว่าการเทรดตามเทรนเนี่ยเราจะลากเชื่อมจากจุดต่ำสุด แล้วเราจะกดในตำแหน่งที่ 3 อย่างในกราฟนี้ที่ผมทำให้ดู ก็คือนี่คือตำแหน่งที่ 1 นี้ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตรงนี้เราสามารถหาจังหวะกดขึ้นได้ แต่มันจะมีบางกรณีที่ตำแหน่งที่ 3 หรือตำแหน่งที่ 4 5 6 ตั้งแต่ตำแหน่งที่ 3 ขึ้นไปกราฟมันทะลุลงมา สิ่งที่เราจะทำเมื่อกราฟทะลุก็คือพอกราฟมันลงมาแล้วนะครับ เราจะรอให้กราฟมันขึ้นไปแตะตรงจุดเดิม แล้วเราจะกดลงครับ อันนี้คือจังหวะของการกดลงที่เรียกว่า pullback เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูอีกอันหนึ่งอ่ะสมมุติเป็นแบบนี้ เราลากเส้นเชื่อม 2 จุดนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้จุดที่ 1 กราฟลงมาชน จุดที่ 2 กราฟลงมาชน แล้วจุดที่ 3 กราฟมัน break out ในกรณีนี้ถ้าเราเผลอไปเทรดในตำแหน่งที่ 3 พอดี เราจะขาดทุนถูกไหมครับ สิ่งที่เราจะสามารถแก้ไขได้ก็คือ เราจะรอให้กราฟทะลุลงไป แล้วกลับขึ้นมาชนเส้นเดิมอีกครั้งหนึ่งเราจะกดลง สิ่งนี้เรียกว่า pullback นะครับอ่ะต่อไป throwback throwback จะสลับกัน pullback กดลง throwback กดขึ้น การใช้ pullback กับ throwback มีจุดสังเกตอย่างหนึ่ง การใช้ pullback เราจะลากเส้นเชื่อมจากจุดต่ำสุดไปหาจุดต่ำสุดใช่ไหมครับ แต่ในจังหวะ throwback เนี่ยเราจะลากจุดสูงสุดไปหาจุดสูงสุดครับ วิธีการก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 เชื่อมกัน เราจะกดในจังหวะที่ 3 แล้วเผอิญว่าจังหวะที่ 3 มันทะลุขึ้นไป วิธีการก็คือให้เรารอครับ รอให้มันกลับลงมาแล้วกดขึ้น ในรูปที่ผมให้ดูนี้มันมี 2 จุดที่เราสามารถกดได้ จุดแรกก็คือกดตรงนี้เลย แต่ถ้าเราไม่ทันเราก็มากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งพูดง่ายๆนะครับ ในจังหวะ pullback เราจะรอให้กราฟทะลุเส้น trend line ที่เราตี แล้วกลับขึ้นมาชน trend line อีกรอบเราจะกดลง ในจังหวะ throwback เราจะรอให้กราฟทะลุเส้น trend line ขึ้นไป แล้วรอให้มันลงมาเราจะกดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างในการเทรด เดี๋ยวเราไปเทรดจริงกันดีกว่า เราจะได้เห็นของจริงนะครับว่าการเทรดจริงๆ การทำกำไรจริง ๆ มันทำยังไง คุณต้องดูให้จบนะครับ เพราะว่าถ้าคุณข้ามขั้นตอนไหนไปขั้นตอนหนึ่ง ผมรับรองเลยว่าคุณไม่เข้าใจ ถ้าเกิดคุณเข้าใจคุณเอาไปใช้งานจริง ๆ มันก็อาจจะไม่เหมือนกับที่คุณเรียน ดังนั้นดูให้จบก่อนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเทรดกัน ในออเดอร์แรกคุณจะสังเกตเห็นเส้นสีเหลืองนะ ผมลากเส้น trend line สีเหลืองขึ้นมา อันนี้คือผมจะกดขึ้นให้ดูนะครับ โอเค ผมกดขึ้นเรียบร้อย อันนี้จะเป็นจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 1 ที่ผมสอนเมื่อกี้หมายความว่าเราก็ลากเส้นจากจุดต่ำสุดเชื่อมกันเฉยๆ หลังจากนั้นพอกราฟมันลงมาชน เราก็หาจังหวะในการกดขึ้นแค่นั้นครับ อ่ะออเดอร์แรกเรา win ไปละ จาก1,500ตอนนี้เรามา1,900แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูออเดอร์ที่ 2 กัน ในออเดอร์ที่ 2 ผมจะสอนคุณใช้จังหวะ pullback บ้างนะครับ ผมกดลงเรียผมต้องขออภัยนิดนึงที่กดเร็วนะ เพราะว่าผมเลือกเทรดใน time frame 15 วิ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยจังหวะ pullback เราไม่จำเป็นต้องเล่นตรง trend line เสมอไป เราสามารถลากเส้นตรงๆ อย่างเส้นแนวรับแนวต้าน แล้วใช้จังหวะ pullback ได้เหมือนกันครับอันนี้คือจังหวะ pullback ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นจังหวะ pullback เหมือนกันครับ จะสังเกตเวลาผมเทรดนะ ผมจะลากเส้นทีหลัง เพราะว่าด้วยความที่เทรดมานานชินแล้วนะครับ เวลาเราเห็นเราสามารถที่จะกดได้เลยแล้วค่อยลากเส้นเพื่อ support ความเชื่อตัวเองทีหลังได้ ผมก็เลยอยากจะให้คุณดูคลิปของผมหลังจากดูเสร็จปุ๊บเนี่ย อยากจะให้คุณเอาไปฝึก พอฝึกเสร็จแล้วคุณจะเกิดความเชี่ยวชาญครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดลงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมกดลงเรียบร้อย จังหวะนี้คุณจะมองว่ามันเป็นการเทรดในรูปแบบที่ 1 ที่ผมสอนเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะมองเป็นการเทรดแบบ pullback ก็ได้นะครับ นี่ครับกราฟมันจะ คือคุณสังเกตจุดที่ผมกดไหมครับ ผมจะกดตรงตำแหน่งที่แบบว่ารอให้มันลงมาก่อน อย่างออเดอร์นี้เราแพ้ แพ้แบบเสี้ยววิด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเทรดเร็ว การเทรดเร็วจะมีความเสี่ยงแบบนี้ เดี๋ยวผมหาจังหวะกดลงอีกอันหนึ่งโอเคนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้คุณเทรดได้กำไรมากขึ้นในเทคนิคนี้ก็คือคุณจำเป็นต้องรอ ถ้าคุณไม่มีเทคนิค อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าคุณมีเทคนิค คุณก็แค่รอให้เทคนิคคุณ confirm ว่ากราฟจะลง หลังจากที่คุณลากเส้น แต่ถ้าคุณไม่มีเทคนิคคุณต้องรอให้กราฟมันลงมาก่อนนิดนึง แล้วค่อยหาจังหวะในการเทรดครับ โอเคครับ อันนี้คือตัวอย่าง ผมขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เราสอนมีอยู่ 3 เทคนิคหลักๆ เทคนิคแรกคือการเทรดตาม trend line แนวรับแนวต้านปกติ ก็คือการกดขึ้นกดลงตรงจุดที่ 3 ถูกไหมครับ เทคนิคที่ 2 คือการเทรดแบบ pullback และสุดท้ายคือการเทรดแบบ throwback คุณเรียนจบเสร็จแล้วคุณสามารถนำไปฝึกใช้ได้เลยครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีเทคนิคอยู่แล้ว เอาสิ่งนี้ไปเสริม คุณเทรดได้กำไรมากขึ้นแน่นอนครับ หรือถ้าคุณสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามผมข้างล่างได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนเทรดแบบจริง ๆ จังๆนะครับ คุณสามารถแอดไลน์ที่ Number 9 Option แล้วสอบถามแอดมินได้ว่า ตอนนี้มีคอร์สเรียนอะไรแล้วค่าใช้จ่ายค่าเรียนเท่าไหร่ คุณสามารถทักไปถามแอดมินได้สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเท่านี้ ใครมีคำถามข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้ แล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ ผมรบกวนให้คุณกดเลข 9 หรือพิมพ์คำว่าทำต่อให้หน่อย ครั้งหน้าผมจะได้เอาเทคนิคที่สามารถทำกำไรได้จริง ๆ แบบนี้มาสอนคุณอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ